สวัสดีครับ อยู่กับผมโป้ยเหมือนเดิมนะครับ จาก Number 8 Snap อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรากลับมาที่คอนเทนต์การตกแต่งรูปกันสักนิดนึงหลังจากที่เราห่างหายไปทำอย่างอื่นกันมาซะนานนะครับผมวันนี้ก็กลับมาที่คอนเทนต์การแต่งรูปอีกแล้วนะครับ วันนี้จะบอกว่าเป็นการแต่งรูปก็ไม่เชิงครับผมแต่ว่าเป็นการทำให้ภาพของเราคมนั่นเองครับผมเคยเป็นอย่างนี้ไหมครับ เวลาที่แบบเราเอารูปไปโพสใน Facebook Instagram หรือว่าที่อื่นๆนะครับ เรามักโดนลดค่าความคมลงไปทำให้ภาพของเราเนี่ยมันไม่คมนะครับ เวลาเราโพสลงไปเราก็จะมีความแบบว่าหงุดหงิดว่าเอ๊ะทำไมภาพมันถึงเสียความคมไปใช่ไหมครับวันนี้จะมาบอกวิธีทำให้ภาพมันคมแบบง่ายๆ แค่ไม่กี่คลิกนะครับผมเพื่อนๆทำตามแล้วก็สามารถไปโพสได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เปิด Photoshop เลือกรูปที่ต้องการทำให้คมเข้ามาให้เรียบร้อย อย่างตอนนี้ผมก็เลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรูปนี้ ซึ่งรูปนี้ก็จริง ๆ มันก็คมแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่คม แต่ว่าเวลาที่ผมไปโพสต์เนี่ยใน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะโดนลดค่าความละเอียดลงไป ผมก็จะทำการทำให้มันคมขึ้น เพื่อที่เวลาโพสต์โดนลดก็ยังคงความคมไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ มาที่ layer ที่เราดึงรูปเข้ามานะครับ double click นะครับ แล้วก็เลือกกดโอเคได้เลยครับ เป็น layer 0ก็ได้ครับ หรือจะตั้งชื่ออื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลย เสร็จแล้วก็ทำการ Copy Layer นะครับ ใครไม่ถนัดก็กดคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Duplicate Layer ตรงนี้ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าใครถนัดใช้คีย์ลัดก็กด Alternate แล้วก็ใช้เมาส์ลากลงมาได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ กลับไปที่ Layer 0ของเราเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อนๆเห็นแถบตรงนี้ไหมครับ ด้านบนนะครับ ที่จะเขียนว่า normal อยู่ข้างๆ opacity นะครับ ให้เราคลิกที่ normal นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหัวข้อ linearize นะครับผม ตรงนี้นะครับ linear นะครับ linearize กดคลิกเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ภาพก็จะออกมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันยังไม่เสร็จขั้นตอนนะครับ หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ฟิลเตอร์นะครับ ด้านบน ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ Other นะครับ OTHER นะครับ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อ High Pass นะครับ อันที่ 2 อยู่ต่อจาก Custom นะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งความคมได้เลยนะครับ ตรง Radius Pixel นะครับ สมมติถ้าเราดันมาทางขวาเยอะๆ สัก 12 เห็นไหมครับ ก็จะคมแบบว่าหลอกตาไปเลยนะครับ แล้วก็บางทีมันก็คมจนภาพเละ เพราะฉะนั้นก็เลือกอย่างเหมาะสมนะครับ อย่างตรงนี้ผมอาจจะเลือกแค่ประมาณสัก 2.5 2.9 ประมาณนี้ผมค่อนข้างที่จะโอเคพอใจกับภาพแล้วครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บก็กดโอเคได้เลยครับ เพียงเท่านี้ภาพของเพื่อนๆก็จะคมขึ้นเวลาไปโพสก็จะง่ายเลยครับ ก็จะไม่ต่อให้เราโดนลดค่าความคมลงไปเท่าไหร่ภาพมันก็ยังคมอยู่นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการกดเซฟได้เลยครับ หรือว่าจะรวม layer ก่อนแล้วค่อยเซฟก็ได้ครับ ก็มาที่ layer 0นะครับ กด Ctrl ค้างไว้คลิกซ้ายครับ เสร็จแล้วก็กดคลิกขวา เลือกไปที่ merge layer นะครับ merge merge layer กดปุ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ อย่างตรงนี้ก็ได้ภาพที่คมตามต้องการเรียบร้อยก็ทำการเซฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเซฟเรียบร้อย เราก็จะได้ภาพที่คมๆไปโพสต์ลง Facebook โพสต์ลง IG หรือว่าจะไปปริ้นไปทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้เป็นเพียงคอนเทนต์สั้นๆ เทคนิคการปรับรูปให้คมเวลาโพสต์โดนลดค่าความละเอียดจะได้ไม่หงุดหงิดนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ให้ผมด้วย เดี๋ยววันนี้น้ำเอก Snap ไปก่อนครับ เดี๋ยววันหลังถ้าโป้ยมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับคอนเทนต์การแต่งรูปการทำไฟล์รูปเนี่ย ก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปก่อนสวัสดีครับ